อยากขอบคุณความบังเอิญทุกสิ่งและทุกๆอย่าง
เห็นหรือยังว่าฉันไม่ใช่ผีอ่ะ
ที่ฉันได้เจอ
ทำไมคุณเหมือนผีนักอะ
เอ๊ะก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่ผีอะ
เฮ้ยโอ้ยตบอะไรนักหนา
ก็คุณจะได้รู้ไงว่าฉันไม่ใช่ผีอ่ะ
ผีก็ตบได้
นี่คุณ นี่ถ้าคุณไม่เชื่อนะว่าฉันเป็นคนน่ะ คุณจับเนื้อต้องตัวฉันก็ได้อ่ะ
เอ้ยไม่เอา
จับเลยจับตามตัวฉัน
ไม่เอาไม่เอา
ก็บอกว่าให้จับดิจับ
เออ
จับเลย เป็นไง
ไม่ใช่ผีแน่นะ
มันแน่สิ ยังว่าฉันไม่
แล้วทำไมหน้าคุณเป็นผีนักอ่ะ
คุณบ้าเรื่องอะไรมาว่าฉันได้เหมือนผีฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็หน้าคุณเหมือนผีจริงๆนี่
เอาถ้าฉันเป็นผีจริงล่ะ
ใครร้องไห้ ไปดูดิไป ทำไมปล่อยให้เมียร้องไห้พ่อหนุ่ม หน้าตาก็ดี ไม่น่าใจร้ายเลย
เออนั่นน่ะสิปล่อยให้เมียร้องไห้โหยหวนเหมือนจะปวดท้องจะคลอดลูกหรือเปล่า ไปไปไปดูเมียก่อนเถอะพ่อหนุ่ม
ยืนจ้องหน้าอยู่ได้เดี๋ยวก็เตะเลยไปไปดูเมียไป
หรือไม่ใช่ผีจริงๆวะ
ไปดูเมียไป เดี๋ยวเตะเลย
ไปแล้ว
ตาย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 
นี่คุณ เป็นไรอ่ะ
กุญแจ กุญแจห้องของฉันมันตกลงไปในท่อระบายน้ำเนี่ย
อ้าว แล้วทำไงอ่ะ
จะทำยังไงล่ะก็คุณนั่นแหละสร้างปัญหาแล้วก็หนีเอาตัวรอดอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวคุณ พูดให้มันดีๆนะ ผมไม่สร้างปัญหาอะไรคุณไม่ทราบ ผมอยู่ของผมเฉยๆนะครับมีแต่คุณนั่นแหละอยากจะมาเกี่ยวข้องกับผมเหลือเกิน
โอ้โห พูดแบบนี้ก็เป็นฮะ นี่คุณความรับผิดชอบมันรู้จักไหม
รับผิดชอบ <laughs> รับผิดชอบเรื่องอะไรครับ
ก็ใครล่ะที่ผลักฉันจนกุญแจห้องของฉันตกลงไปในท่อระบายน้ำเนี่ย
อืมแล้วใครล่ะทำผีให้ผมกลัว เฮ้ยอะไร
นี่คุณพูดอย่างนี้หมายความว่าคุณจะไม่รับผิดชอบในการกระทำของคุณใช่ไหม
ก็จะให้รับผิดชอบอะไรเล่า
ลงไปงมกุญแจ
งมกุญแจ
ใช่
<laughs> ตลกนะพูดเป็นนิยายไปได้นี่คุณแหกตาดูสิเนี่ยท่อทั้งลึกทั้งเหม็นน้ำก็ดำปีขนาดนี้สกปรกนะ คุณอยากงมคุณงมเองแล้วกันนี่ หน้าคุณยิ่งเหมือนเหมือนผีอยู่คุณก็นี่ดิ ทำแขนยาวๆเหมือนแม่นาคอ่ะแล้วลงไปงมกุญแจขึ้นมาเองเอาเลย
นี่คุณ พูดแบบนี้คุณเป็นผีก่อนเลยก็แล้วกัน
เอ้ยเอ้ยนี่คุณไอ้ พอแล้วผมเจ็บนะ
งั้นก็ลงไปงม
เอ้ยอย่าอย่า
งั้นก็ลงไปงมสิ
เอ้ย เฮ้ย ครับ
ไงเห็นไหมคุณเห็นไหมฮะ
โอ้ยจะไปเห็นอะไรละมืดขนาดเนี้ยเหม็นด้วย
คุณคุณลองดูตรงนั้นสินู่นน่ะหรือว่าก็ตรงนู้นก็ได้นู่นน่ะ
ตรงไหน
เฮ้ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่ใช่ ตรงตรงเนี้ย
ตรงไหนเล่า
ตรงนู้นน่ะนู่นนู่นนั่นน่ะว้าย
เนี่ย ไอ้ ไอ้ ลงมาทำไมเนี่ย โอ้
โอ๊ยเจ็บ
ย
เหม็นด้วย
โอ้ย ไม่งงไม่งงมาแล้วไปขึ้นไปเลย ไป ไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นโอ้โหตัวดักเป็นบ้าเลย
ขึ้นมา เอา โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย เวรกรรมอะไรวะเนี่ย โอ้ยงานก็พังอีก โอ้ยตายแน่พรุ่งนี้โดนด่าแน่ตายตายตายเฮ้ย
ฉันน่ะสิตาย
เหรอ เป็นอะไรตายล่ะ
ก็กุญแจห้องของฉันหล่นลงไปในท่อแล้วฉันก็เข้าห้องไม่ได้ คนที่ฉันไม่อาศัยเขาอยู่เขาก็ไม่อยู่แล้วเนื้อตัวฉันก็สกปรกแล้วก็ เหม็นหนาวขนาดนั้นฉันจะนอนได้ยังไงเล่า
แถวเนี้ยมันมีห้องเช่ารายวันอยู่อ่ะ เดี๋ยวผมพาคุณไปเดินดูก็ได้
ไม่ใช่แค่เดินดู ต้องจ่ายค่าเช่าห้องให้ฉันด้วย
จ่ายค่าเช่าห้องให้ด้วย โอ้โหเรื่องอะไรผมต้องจ่ายให้ด้วยเราและที่สำคัญนะ ตังค์ติดตัวตอนเนี้ย พอซื้อกะเพราไข่ดาวจานหรือเปล่าไม่รู้
ไม่มีก็ไม่เป็นไร ฉันนอนป้ายรถเมล์ก็ได้
ดีมากเป็นความคิดที่เยี่ยมที่สุดเลย ฉลาดเหมือนกันนี่
แต่คุณต้องนั่งเป็นเพื่อนฉันด้วย
ฮะ ให้นั่งเป็นเพื่อนอีกเหรอ
อืม
<laughs> ไม่มีทางอะ <laughs> ผมเหนื่อยมาทั้งวันแล้วคุณผมเหม็นขนาดนี้ด้วยผมง่วงนอนมากแล้วคุณแล้วงานผมจะพังอีกเนี่ยผมไม่ได้ว่างมานั่งเป็นเพื่อนคุณหรอกนะ ไปละ และเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะมา งมไอ้กุญแจบ้าบอคุณให้ใหม่แล้วกันเชิญคุณอยู่คนเดียวแล้วไม่ไหวแล้ว
คิดว่าฉันจะยอมเหรอ นี่ คิดจะไม่รับผิดชอบเหรอไม่มีทางหรอกยังไงคุณก็ต้องหากุญแจฉันให้อุ้ยอุ้ย นี่คุณยังไงก็ต้องหากุญแจฉันให้เจอก่อนไปได้ไงฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย รีบไปไหนกัน
เงินน่ะมีไหม แบ่งกันใช้หน่อยดิ
มีไหม มีเปล่า
อุ้ย แหม
มาเอามา
ไม่มีหรอกครับพี่ เงินเดือนยังไม่ออกครับแถมยังค้างค่าเช่าห้องเขาอีกครับ
อ๋อเหรอ
แชร์อีกพี่แล้วไปเซ็นค่าอาหารไว้เยอะเลย พี่ยังมีเปล่าครับ
เออเหรอ
มีมาแบ่งใช้บ้างดิพี่
ฮะ อ๋อดีๆอ่ะเล่นลิ้นเหรอเอามา เร็ว
ไม่ให้เอ้ย ไม่มี จริงพี่
ไม่มีไม่มีได้ ไม่ให้ใช่ไหม
ไม่เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยพี่เอ้ยตีทำไมเนี่ยผมไม่ใช่ลูกคนเล่นะตบเอาตบเอา
ไม่ให้ตบใช่ไหม ไปเก่งไปฉุดเวียนไปได้พี่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ปล่อยนะ
เขาหยอกเล่นกันพี่
เหรอเดี๋ยวไปหยอกเล่นที่นู้นไป
โอ๊ย เป็นไงบ้าง โอ๊ย
โอ้ยเบาๆก็ได้
เดี๋ยวเชิญให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ไปดิไปเร็วโอ้ย
โอ้ยคุณ
โอ้เจ็บดิ
เป็นไงบ้างอะ โอ๊ย
โอ้ย
ไปเถอะ
ฮะไปไหนอะ
ไปโรงพักไงไปเถอะแล้ว
โอ้
ตรงนี้น่ากลัวไปเถอะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเบา
ค่อยๆเดินค่อย
ๆขอบคุณมากนะครับคุณตำรวจ
ทำอะไรมาเนี่ย ถึงได้ทั้งเปียกทั้งเหม็นไปทั้งตัวอย่างเงี้ย
อ๋อ กุญแจห้องตกลงไปในท่อระบายน้ำอะค่ะก็เลยลงไปช่วยกันงม
โชคร้ายจังเลยนะครับเจอทั้งท่อระบายน้ำเจอทั้งโจร ยังไงคืนนี้ก็ขอให้โชคดีแล้วกันครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ลานะครับ
โชคดีครับ
ผมว่าคุณกลับบ้านไปเถอะ
บ้านไหนอ่ะ ถ้าบ้านจริงๆฉันอยู่ต่างจังหวัดส่วนที่พักในกรุงเทพฉันก็บอกคุณไปแล้วว่าเพื่อนฉันเขาไม่อยู่ส่วนกุญแจห้องฉันมันก็ตกท่อระบายน้ำไปแล้ว
แต่คุณก็รู้ว่าที่นี่มันอันตราย
ฉันรู้ว่ามันอันตรายแต่ว่าฉันยังไปไหนไม่ได้เพราะฉันต้องอยู่ตามหาพี่สาวฉัน
พี่สาวคุณ ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ฉันติดต่อพี่สาวฉันไม่ได้ตั้งหลายเดือนแล้ว แล้วฉันก็เป็นห่วงเขามากด้วย ฉันกลัวว่าเขาจะเป็นอะไรไปอ่ะ
พี่สาวคุณไม่เป็นไรหรอกมั้ง อาจจะยังไม่พร้อมก็เลยไม่ได้ติดต่อกลับมา เอางี้แล้วกัน วันนี้คุณก็ไปนอนห้องผมก็ได้
เฮ้ย
อยากจะถามอะไรคุณหน่อยมันคงไม่มากมายยิ้มของคุณใคร